ทีมข่าวไทย พี บี เอส ลงพื้นที่สำรวจในย่านสุเหร่าคลองหนึ่งครับหรือที่รู้จักกันในชื่อย่านกีบหมู จุดนี้เป็นย่านที่มีชาวกัมพูชาพักอาศัยอยู่จำนวนมากครับ ในช่วงค่ำเนี่ยจะเจอบรรยากาศชาวกัมพูชาเดินหอบหิ้วอุปกรณ์งานช่างหรืออุปกรณ์เครื่องมือรับจ้างต่างๆพร้อมกับข้าวปลาอาหารกลับเข้าที่พักหลังจากไปตระเวนรับงานจ้างมาตลอดทั้งวัน หญิงชาวกัมพูชาคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าปกติจะซื้ออาหารกลับเข้าบ้านเพื่อเตรียมประกอบอาหารไปทานที่ทำงานทุกวัน แต่วันนี้เนี่ยต่างออกไปจากทุกวันเพราะตัดสินใจแล้วว่าจะเดินทางกลับบ้านเกิดทันที เธอบอกว่าค่อนข้างมีความกังวลใจครับพร้อมกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เพราะกลับบ้านก็กลัวอันตรายจากการสู้รบไม่ต่างจากอยู่ในประเทศไทย แต่ในทางกลับกันก็จำเป็นจะต้องกลับเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยครับ
อยากอยู่ทำงาน ไม่อยากไปแล้วค่ะ แต่อยู่ก็กลัวด้วยกลัว แบบสมมติว่า มีคนไม่ชอบแต่คนแต่ทุกวันนี้มีคนชอบเยอะค่ะจ้ะแต่ ที่ขวดตัวเองนะคะ แล้วก็แม่พอก็หาอยากกลับบ้านด้วยแต่รอ สองสามวันอีกก่อนค่ะรอรถค่ะ ค่ะ
จะไปนานไหมนี่ ไปยังไปไปกี่วันกลับมาอีก
ไม่รู้หรอกค่ะก็กลัวแต่มาไม่ได้หรอมั้งค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนี่แหละค่ะ
จริงๆนักข่าวถามเธอต่อด้วยนะครับคุณกัญญารัตน์ก็ถามเธอต่อด้วยบอกว่าจะกลับมาอีกหรือเปล่าแต่เธอก็บอกว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันท้ายที่สุดจะกลับเข้ามาทำงานอีกหรือเปล่าก็ต้องดูเรื่องของสถานการณ์ทีนี้ไปคุยกับสามีภรรยาอีกคู่หนึ่งครับเพิ่งจะเดินทางมาทำงานในไทยได้ไม่นานก็ยอมรับบอกว่ากลัวกลัวมากแล้วก็กังวลใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา สุดท้ายแล้วก็ตั้งใจจะกลับกัมพูชาครับเพราะว่าค่อนข้างมีความหวาดกลัวถ้าเกิดจะอยู่ต่อ แต่บางคนก็เลือกที่จะทำงานอยู่ต่อในประเทศไทยครับ
อยากจะกลับก็อยากแต่เวลาเรากลับเราก็กลัวอยู่นี่เราก็กลัวเราก็ต้องตัดสินใจว่า เราก็ <laughs> เพิ่งจะทำวีซ่าสองปีเอง ใช่เราก็ยังไม่มีตังค์กลับด้วยไงหนูเพิ่งจะมาได้ อาทิตย์หนึ่งเอง
เนี่ยครับสามีภรรยาคู่นี้เป็นชาวกัมพูชาก็เป็นอีกหนึ่งคู่เหมือนกันที่ยืนยันบอกว่ายังจะทำงานอยู่ที่ประเทศไทยต่อนะครับ ความหวาดกลัวของชาวกัมพูชาเนี่ยเกิดจากปรากฏการณ์ที่มีการแชร์ภาพกันในโซเชียลเหมือนกันคุณผู้ชม มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไปรุมทำร้ายแรงงานข้ามชาติ ซึ่งก็เป็นกฎปรากฏในข่าวในช่วงที่ผ่านมาด้วยเหมือนกัน เรื่องนี้ต้องย้ำนะครับว่าการทำร้ายร่างกายเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายครับ มีข้อมูลจากโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับออกมาย้ำบอกว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย การทำร้ายร่างกายผู้อื่นจะมีความผิดตามกฎหมายในคดีอาญาตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า ผู้ใดทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ รวมไปถึงมีความผิดตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ ผู้ใดกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส ก็ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบ ปี แล้วก็ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สองแสน บาทด้วยครับ